ในคลิปนี้นะครับดิวจะพาทุกคนมาโรงงานผลิตมงกุฎและก็สายสะพายที่ใหญ่มากๆแห่งหนึ่งในประเทศไทยนะครับผม
เดี๋ยวจะพามาดูนะฮะกรุมงกุฎจริงๆแล้วเนี่ยเน้นทำขายมากกว่าให้ลูกค้ามากกว่าไม่ค่อยมีเก็บไว้เองนะครับแท้แดนอย่างนี้นะครับ
ว้า วอ่า
อืม ก็จะประมาณนี้นะครับ
สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DewChatchai Channel นะครับ ถ้าเข้ามาแล้วดิวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ DewChatchai Channel ด้วยนะครับผม ในคลิปนี้นะครับดิวจะพาทุกคนมาโรงงานผลิตมงกุฎและก็สายสะพายที่ใหญ่มากๆแห่งหนึ่งในประเทศไทยนะครับผม <laughs> เวอร์ไปเวอร์ไปมาบ้านน้องต้นนะครับครูต้นนะครับผมเพจ The Paper Crown นะครับเป็นร้านขายมงกุฎกระดาษมงกุฎโลหะ แล้วก็สายสะพายนางงามนะครับผมเราจะมาพูดคุยกับน้องต้นนะว่าเขามีวิธีการทำยังไงนะมงกุฎต่างๆ สายสะพายต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปที่ห้องของน้องต้นเลยนะ วันนี้เราบุกกันที่บ้านเขาเลยนะครับมาคอนโดน้องต้นเลย ให้น้องต้นพาดูกรุมงกุฎต่างๆ สายสะพายต่างๆนะครับผมแล้วก็บอกเคล็ดลับวิธีการทำมงกุฎนะวิธีการทำสายสะพายนะ ว่าทำยังไงให้มันเหมือนกับของจริงนะครับผมเอาละครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมไปขึ้นห้องน้องต้นกันเลยดีกว่าครับ
I can't let you go, baby. I just wanna tell you that. No, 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 no.
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กับน้องต้น The Paper Crown เรียบร้อยแล้วนะครับผมสวัสดีน้องต้นด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ดิว
วันนี้มาบุกถึงโรงงานมงกุฎ แล้วก็มงโรงงานสายสะพายที่ใหญ่อันดับต้นๆของประเทศไทยเอออันนี้คือคอนโดของน้องต้นเนาะ
ใช่แล้ว
คือเรื่องของเรื่องมาเห็นน้องต้นโพสต์ใน Facebook นะครับว่าทำสายสะพายให้กับ Universe is you อืมแล้วก็เห็นโลโก้ ที พี เอ็น ด้วยก็เลยถามมาว่าเฮ้ยได้ทำให้กองเลยเหรอปีนี้ต้นบอกว่าทำให้กองเลยก็เลยแบบดีใจกับต้นอยากมาดู เพราะว่าพี่มาดูซูปราเมื่อคืน แล้วก็แบบเออแวะมากรุงเทพพอดีนึกออกไหมก็เลยแบบอยากมาดูสายสะพายแต่ต้นบอกว่าส่งกองไปแล้วเนาะ
อืม ยังอยู่
เอาเฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
เก็บไว้ให้พี่ดิวดูโดยเฉพาะเลยนะครับ
ตอนแรกต้นบอกว่าเขามีนัดส่งกองวันนี้เนาะส่งของวันนี้อืม
ใช่แล้ววันนี้ชะวันนี้ต้องส่งสายสะพายแต่ว่าอ้าวพี่ดิวมานี่ก็เลยแบบอ่ะเดี๋ยวเอาให้ไปให้พี่ดิวดูดีกว่า
อ่า
เนาะ
น้องต้น The Paper Crown นะครับเดี๋ยวให้ต้นแนะนำตัวดีกว่าครับผม
สวัสดีครับผมครูต้น The Paper Crown นะครับก็ เป็นครูนะครับแต่ว่ามีอาชีพเสริมนะก็คือขายมงกุฎกระดาษนะครับแล้วก็ทำจิวเวลรี่ด้วยนะฮะบางส่วนนะครับผม
ต้นไม่ได้ทำแค่มงกุฎเนาะทำสายสะพายด้วย
ทำสายสะพายครับไม่ว่าจะเป็นสายสะพายผู้เข้าประกวดหรือว่าสายสะพายผู้ชนะนะครับก็ส่งหลายเวทีเลยนะครับต่างประเทศก็มีนะครับสั่งส่งไป
ใช่ไหม
ยู เอส เอ ส่งไปโคลอมเบียนะมี
อืม
Universe โคลอมเบียก็ใช้สายสะพายจากทางเราเหมือน กัน
Miss Universe โคลัมเบียก็ใช้สายของต้น
ใช่แล้วใช้มาสองปีแล้วครับผม
อืม โอ้เลิศอ่ะเราต้นทำมงกุฎที่เป็นแบบว่ามงกุฎเหล็กด้วยใช่ไหมมงกุฎโลหะด้วย
ใช่ทำมงกุฎโลหะครับเป็นงานจิวเวลรี่เลยนะครับผมโดยฝีมือของคนไทยนะครับ
เราก็ทำอาชีพเสริมเนาะเป็นเป็นเนี่ยทำมงกุฎทำสายสะพาย
ใช่แล้วทำมงกุฎนะครับเริ่มต้นก็คือเป็นมงกุฎ กระดาษนะครับพี่ดิวตอนนั้นเนี่ยจำได้เลยว่าตอนที่ไปบรรจุใหม่ๆตอนนั้นอยู่แม่สอดเนาะก็บอกว่าตอนปีนั้นปีปีแอลลี่ไปไปประกวดที่เอ่อมามี่ใช่ไหมโด
อืม อืม อ่า The Raw
โดรอนะครับแล้วก็แบบเฮ้ย อันนั้นเป็นปีแรกของการดูนางงามเราด้วยเนาะก็ทำยังไงดีแบบว่าเอออยากเชียร์น้องจังเลยก็เลยแบบว่า
อ่า
ตัดต่อมงกุฎกระดาษในเอ่อในกระดาษแล้วก็ปริ้นออกมาสวมอะไรแบบนี้ก็จะมีพี่คนหนึ่งพี่โอนะครับพี่โอนี่พี่โอคนนี้นะครับเอ่อพี่โอก็บอกว่าเหมือนประมาณเข้ามาแนะนำว่าเออแบบมีมงกุฎกระดาษ
อ่า
pattern นะอะไรแบบนี้เราก็เลยบอกเอ๊ะมงกุฎกระดาษ
อืม
pattern มันเป็นยังไงก็เลยเข้าไปดูในโปรไฟล์พี่โอปรากฏว่าเฮ้ยนางทำมงกุฎกระดาษคือแบบเยอะมากเลยนะครับแล้ว
ที่อยู่เชียงใหม่ใช่ไหมอ่ารู้จักเหมือนกันอือฮึ
ใช่พี่โออยู่เชียงใหม่ครับแล้วก็ทำเยอะมากแล้วก็พี่โอก็เลยให้คำแนะนำเราก็เลยลองทำดูนะครับตอนแรกก็ไม่ไม่สวยนะเราก็พัฒนาฝีมือมาเรื่อย พอเราโพสต์บ่อยๆก็ก็จะมีแบบว่าเพื่อนใน Facebook นะครับคนหนึ่งทักมาว่าทำให้พี่หน่อยสิอันนั้นคือจุดเริ่มต้นของการขายมงกุฎกระดาษเลยนะฮะ
อืม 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 แล้วแล้วมันต้องเริ่มทำยังไงขั้นตอน process อะครับแบบหนึ่งสองสามสี่อะ
ขั้นตอนแรกเลยนะพี่ดิวสมมติว่าเราอยากได้อามิกิโมโต้ของ
อืม อือฮึ
Miss Universe แบบนี้ใช่ไหมเราก็ต้องไปหารูป
อ่า
ไปรูปรูปของแต่ละมุมนะครับทุกคนคือแบบฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็เอารูปที่ถ่ายตัวนั้นเนี่ยเอามาตัดต่อใน
อือฮึ
Photoshop ก่อนพอตัดต่อเสร็จปุ๊บมันได้ทรงไหมลองปริ้นดูแล้วก็ลองภาพที่หัวดูดูองศาต่างๆนะครับจากนั้นเนี่ยพอมันมันสำเร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาไป
อืม
แปะกับกระดาษแข็งประมาณห้าร้อยกรัมเลยนะครับซึ่งหนามากนะครับเดี๋ยวให้ดูนะว่าเป็นยังไงแล้วก็กระดาษแข็งแล้วเราก็เอาคัตเตอร์พี่ดิวใช้คัตเตอร์แบบแบบปลายแหลมเลย
อืม ห้าร้อยกรัมอืม เอามือกดไปเรื่อยๆอือหือ
ใช่เอามือกรีดแล้วคือจะบอกว่าเนี่ยมันเป็นแบบว่าตรงนี้คือจะจะด้านไปเลยนะครับแล้วก็พอกรีดออกมาเป็นรูปร่างแล้วเราก็เอาไปติดลวดนะครับเสริมลวดเสริมกาว
อืมอืม
พ่นสเปรย์เป็นสีเงินแล้วก็ทำการติดเพชรลงไปนะครับเดี๋ยวมีเพชรให้ดูด้วย นะครับ
แล้วเพชรอะเราไปหาซื้อที่ไหนซัพพลายซัพพลายเออร์เราแหล่งซัพพลายเออร์ที่ซื้อ
เอ่อตอนแรกเลยเริ่มต้นแรกเลยไปที่เชียงใหม่จะบอกว่าแบบลองแบบบุกไปเชียงใหม่เลยตอนนั้นอยู่แม่สอดเนาะนั่งรถไป
อืม ถามหน่อยทำไมถึงเป็นเชียงใหม่ไม่เป็นประตูน้ำ
เอาจริงๆคือตอนนั้นเราไม่ค่อยรู้จักกรุงเทพเท่าไหร่ไม่รู้แหล่งเลยพูดพูดง่ายๆคือไม่รู้แหล่งเลยก็พี่โอแนะนำว่าพี่อยู่เชียงใหม่นี่พี่ซื้อร้านนี้นะเราก็เลยอ่ะบุกเชียงใหม่ปรากฏว่าพอไปก็ก็มีประมาณหนึ่งบางไซต์ก็ไม่มีแบบนี้ครับมงกุฎเราก็ไม่ได้สมบูรณ์ช่วงแรกนะครับแล้ว
อืม สรุปแล้วเชียงใหม่กับประตูน้ำที่ไหนของครบกว่ากัน
กรุงเทพ
กรุงเทพใช่ไหมคือ่แสดงว่ากรุงเทพไม่ได้มีแค่ประตูน้ำ
ใช ไม่ได้มีแค่ประตูน้ำกรุง
มีตรงไหนอีกบ้างเอาบอกแหล่งได้ไหมแหล่งอ่า
อ่าบอกแหล่งเลยแล้วกันเนาะเผื่อบอกว่าเออแฟนคลับอยากบอกว่าเอ้ยเราซื้อเพชรที่ไหนนะครับก็
อือฮึ อยากฝึกทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มาที่นะครับไปเดินสำเพ็งเลยนะครับมีร้านเยอะให้เลือกเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นกาวเป็นเพชรนะครับเพชรที่ใช้เป็นเพชร
อ่าสำเพ็ง
พลาสติกนะครับไม่ใช่เพชรกระจกหรือเพชรที่ใช้ทำมงกุฎแบบเหมือนงานจิวเวลรี่นะคนละแบบกันเหมือนอันนี้จะเป็นลักษณะที่เพชรเหมือนที่เขาเอาไปติดตามเสื้อผ้าของนางงามอ่ะใช่เป็นแบบนั้นนะครับอ่าโอเคเดี๋ยววันนี้นะฮะเดี๋ยวเอา
อืม อื ม
pattern มาให้ดูนะครับว่าจริงๆแล้ว pattern มันเป็นยังไงที่พูดพูดมานะครับขออนุญาตไม่ไม่พูดไม่พูดเอ่อแบรนด์แล้วกันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีปัญหาเนาะ
ได้ได้อ่ะไม่เป็นไรอือฮึอือฮึ
ก็ทุกคนรู้นะฮะทุกคนรู้ว่าเออแบบ
มันคือมงอะไร
ของอะไรอ่าโอเคนะครับ
มันคือมงอะไรอือฮึ
ก็นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นกระดาษนะครับนี่
อันนี้คือโครงที่พร้อมติดเพชร
ใช่โครงนะครับแล้วเราแล้วเราก็จะเอาแบบลวดเอามาติดตามนี้เพื่ออ่าให้มันแข็งแรง
อันนี้ใส่ลวดหรือยัง
ยังอันนี้ยังไม่ได้ใส่ลวดนะครับโอเค
เดี๋ยวให้ผู้ชมดูใกล้ๆขออนุญาตนะครับเราเก็บฟุตอีกรอบดีกว่าเนาะอันเนี้ยเนาะ
อ่า อืมโอเค
นี่นะคะ
นี่ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ทุกคนรู้
อ่า อันนี้ก็เป็น signature
ยี่สิบ ปีที่แล้วเอามาใช้ตอนนี้มันก็ยังทันสมัยอยู่เนาะมันยังมีความแบบสวยอ่ะและที่ทุกคน
อือฮึ สวยสวย
เฝ้าคอยตอนนี้ก็คือมงใครเอ่ย
อันนี้ของแอนใช่ไหม
ใช
อื่มสวยโอ้โห
อืมนี่นะครับ
มันละเอียดมากเลยอะอันเนี้ยอื้อหือ
อืม
แล้วพอเราหารูปมาทีละมุมทีละมุมอะเราเอามาประติดประต่อยังไงอะต้น คือแบบ
ใช้วิธีการอ่า Photoshop
อือฮึ
Photoshop วิดีโอแล้วก็เอามาเรียงเอามาเรียงเป็นช่อช่อช่อไป ซึ่งมงกุฎแต่ละเรือนมันมีความยากตรงที่ว่า เราจะหารูปได้ยังไงให้มันเหมือนของจริงมากที่สุด เพราะการถ่ายรูปเอารูปมามันไม่ได้ตั้งใจถ่าย มันเป็นการถ่ายแบบโดยช่างกล้องทั่วไปอะไรแบบนี้มันก็จะยากแบบนี้
มันจะไม่ตรงเนาะเดี๋ยวก็แบบหันบ้างเอียงบ้าง
ใช่ ใช่ ของใครเอ่ย
อืมอันนี้ของด้าใช่ไหม
อ่าของดาวนะครับ ก็มีนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ
อันนี้คือลูกค้าออเดอร์แล้วใช่ไหมครับ
ลูกค้าออเดอร์แล้วเราติด
เลยต้องเลยต้องทำทำแล้ว
ใช่ใช่เราติดเพจให้ลูกค้าแล้วลูกค้าก็ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยที่เข้าใจว่าเออเราแบบเราไม่ได้มีอาชีพหลักตรงที่ว่ามาทำตรงนี้ ลูกค้าเขาก็รอได้บางคนก็รอ เกือบปีก็มีนะ ก็ขอต้อนรับนะฮะเข้าสู่ห้องนางงามจักรวาลเป็นมงกุฎโลหะนะครับ ที่เราทำนี่ก็จะเป็นสายสะพายนะครับ ตัวนี้สายสะพายอย่างที่บอกนะครับตัวนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่า อืม สีเทานะครับตัวนี้นะครับ
สวยอะ ทั้งสามสิบเอ็ดเส้นแล้ว
สวมทั้งสามสิบเอ็ดเลยดีไหมพี่ดิวอ่ะต้องสวมเลย
ใช่ไหมเออเออเอาลองดูเอาลองดู
อ่ะนี่
อ่า นี่นะคะ
สามสิบเอ็ดเส้นนะครับ
สามสิบเอ็ดเส้นของ Universe is You นะดูได้ลองแล้วนะครับผม